นี่คือภายในสถานีเนาะ ก็ รอรถ มาเที่ยวบ่าย 2:15นะครับในอาคารผู้โดยสารยังไม่มากนะ นี่เป็นสถานีที่2ที่ในประเทศลาวจากสถานีแรกที่บอเต็นนะฮะ ก็ บรรยากาศของการเดินทาง เข้าประเทศลาวไปหลวงพระบาง วันที่ 9 กันยายน รอนานพอควรนะฮะ <coughs> บ่าย 2:05 นาทีก็เริ่มปล่อยให้คนเข้าในชานชาลา ตู้ 1 2 3 4 เลี้ยวขวา 5 6 7 8 ก็แสดงว่ามี 8 ตู้วันนี้ เขาก็จะแยกชั้น ของผู้โดยสารด้วย จะสังเกตว่าด้านหน้าจะมีตู้ สินค้าด้วยนะครับ เป็นตู้เพื่อ ถ่ายของมาหรือก็ไม่แน่ใจ ก็แสดงว่าก็จะมีการโหลดตู้ สินค้า ขึ้นรถไฟ ในพื้นที่แถบนี้ด้วยใช่ไหมฮะ ก็ภายในสถานีเนาะ สถานีนาเตย นู่นนะที่โหลดตู้ สถานีนาเตย นาเตย Railway Station เสียงรถไฟเข้ามาแล้วครับ ก็ ถ่ายบรรยากาศ
ท่านผู้โดยสารเชิญทราบสำหรับผู้โดยสารที่อยู่ทางหน้าเวลาขึ้นรถแม่นต้องขึ้นไปให้มันสุดตู้ก่อนเด้อเจ้า ถ้าขึ้นไปบ่สุดตู้ผู้โดยสารที่อยู่ทางหลังจะขึ้นบ่ได้เจ้าสำหรับผู้โดยสารที่อยู่ทางหลัง ห้ามขึ้นตู้ของตัวเองบ่ท่านสามารถไปขึ้นตู้ข้างๆได้เลยเจ้าเพราะว่า มันรวมกันซ้อนกันเจ้า